นั่งรถ ไปกว่าจะถึง Shillong มันก็ต้องหิวใช่ไหมคะถ้าหิวแล้วเราก็ต้องจอด หาร้านกินค่ะ เรามาเจอร้านนี้ ชื่อว่าร้าน Orange Root เขาเขียนว่า Pure Vegetarian จอดทันที เพราะเราจะบอกคนขับไว้ก่อนแล้วว่า ถ้า ระหว่างทางที่ต้องการกินข้าวเนี่ย ให้มองหาร้านที่เป็น ร้านมัง ไว้ก่อน เราจะได้สะดวกนะคะ ก็เป็นร้านนี้คนมายืนออยู่ที่หน้าร้านเพราะอะไร ไอตัวที่เป็น ไม่อั้นนะคะ ยังไม่เปิดต้องรออีกประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที แต่พ่อขึ้นไปถามเลยนะคะ ก็มีพนักงาน ยืนรออยู่ ผู้หญิงที่รัฐนี้จะแต่งตัวแบบนี้นะคะ
We have to take token or we have to pay money also?
เขาจะผ้าผืนใหญ่หน่อยแล้วเอามาหุ้มตัวเลย
First have to pay.
นี่พ่อกำลังถามนะคะ ว่าเมนูที่มีเนี่ย พร้อมแล้วหรือยัง เขาก็บอกว่าพร้อมแต่โดซ่า ส่วนไอ้ที่เราอยากกินน่ะ ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบ นาที ส่วนคนขับรถนะคะ ไปกินของฟรีแล้วค่ะ คือที่นี่นะคะจะมีธรรมเนียมว่า ร้านอาหารที่เป็นทางผ่านเหล่านี้ เขาจะจัดเมนูสำหรับคนขับรถไว้ฟรีนะคะ คือคนขับรถเนี่ยพาลูกค้าเข้ามานั่งกินที่ร้าน ปั๊บคนขับรถแยกไปกิน ส่วนของคนขับรถได้เลย มีอาหารไว้บริการฟรีนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะจัดวันนี้เป็นเมนูอะไร เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจ่ายค่าข้าวให้คนขับรถนะคะ เขามีกินฟรีอยู่แล้วตามร้านค้าที่เรานั่งกิน แล้วก็ไปนั่งรอได้ ยี่สิบ นาที เขาก็มีพนักงานมาเรียกนะคะ บอกว่าอาหารพร้อมแล้ว ให้เข้ามานั่งในฮอลล์ได้เลย ก็พากันมานั่งค่ะ สั่งเป็น ข้าวถาดทาลีนะคะ แบบเติมไม่อั้น เติมไม่อั้นไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็น ตัวซับจี้ที่มีราคาแพงก็เติมไม่ได้ ปาเปอร์เติมไม่ได้ ขนมเติมไม่ได้นะคะ เติมได้แต่ main menu เช่น ข้าวโรตี แล้วก็ seasonal veg เนี่ยค่ะ ทาลีอันหนึ่งเขาก็จะมาให้อย่างนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ นี่แหละ รูปีก็ประมาณ หกสิบ บาท ส่วนแม่กับน้องกินเป็น ราชมาโรตีนะคะ แกงสองถ้วยที่เห็นนี่คือแกงถั่ว แกงถั่วแดงหลวง ถั่วแดงเป็นสีม่วงเลยนะคะ ที่นี่ไม่นิยมใช้ตัวถั่วปินโต แล้วก็โรตีแผ่นใหญ่เติมได้นะคะ ส่วนอีกจานหนึ่งสั่งเป็นรัตมาจาวาลก็คือแกงถั่วแดงหลวงกับข้าว ส่วนพ่อกินถาดใหญ่ กินไม่รู้จะหมดหรือเปล่า มีแบบเติมไม่อั้นอีก ถามจริงเหรอว่าคนที่เติมเนี่ย ท้องหรืออะไร นี่เท่านี้ยังไม่เติมมันก็กินไม่หมดแทบจะไม่หมดอยู่แล้ว เนี่ยอย่างปันนีซับจี้อย่างเงี้ยเติมไม่ได้ เขาให้ทีเดียวนะคะ เรากำลังรออีกอย่างมาส่งนะคะ คือโชเล่จาวัน ก็คือแกงถั่วลูกไก่กับข้าวนี่เอง แถมแกงถั่วมาให้อีกถ้วยหนึ่ง ข้าวเยอะมาก ส่วนที่เป็นแกงถั่วกับข้าวกับแกงถั่วกับโรตีเนี่ย จานละหนึ่งร้อยยี่สิบรูปีเติมไม่อั้นเหมือนกันนะคะ ระหว่างกินก็จะมีพนักงานสาวน้อยนะคะ มาคอยเสิร์ฟอาหารที่พร่องลงไปตลอดเวลา อ่ะ เรามากินกันดีกว่า ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ